แน่นอน ด้านล่างนี้คือฮุกแบบจัดเต็มในภาษาไทยสำหรับเปิดวิดีโอของคุณที่จะดึงผู้ชมให้ติดตามดูจนจบพร้อม Call to Action CTA ที่ผสานเข้าในจุดที่เริ่มเกิดความลึกลับในเนื้อเรื่อง แผ่นป้ายบอกฉากฮุกเปิดวิดีโอ Suspenseful Powerful Emotional ชายหนุ่มธรรมดาจากหมู่บ้านเล็กๆ เดินทางเข้าสู่กรุงเทพเพียงเพื่อตามหาร่องรอยของจดหมายเก่าจากพ่อผู้ล่วงลับ แต่สิ่งที่เขาได้พบกลับไม่ใช่แค่ความทรงจำ มันคือคำสัญญาโบราณ พลังลึกลับที่หลับไหลใต้แผ่นดินไทย และเงามืดที่เริ่มตื่นขึ้นอีกครั้ง ทำไมพ่อของเขาถึงทิ้งผนึกปริศนาไว้ และทำไมผนึกสุดท้ายถึงอยู่ในตัวเขาเอง หูฟังถ้าคุณอยากรู้ความลับทั้งหมด อยากสัมผัสการเดินทางสุดเหนือจริงนี้แบบเต็มอารมณ์ ดูให้จบเพราะตอนจบของเรื่องนี้จะทำให้คุณขนลุก พายุหมุนและถ้าคุณชอบเรื่องลึกลับไทยแบบนี้ อยากฟังอีกหลายเรื่องที่ไม่เคยมีใครกล้าเล่า กด subscribe และคอมเมนต์อยากฟังอีกไว้ใต้คลิปนี้เลย หากคุณต้องการฮุกแบบเสียงพากย์พร้อมดนตรีดึงอารมณ์หรือตัวอย่างสคริปต์เสียงพากย์สำหรับเปิดวิดีโอ YouTube แบบ Cinematic บอกได้เลยครับผมจัดให้ได้ทันที ฝนตกหนักราวกับฟ้ากำลังร้องไห้เหนือหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในภาคเหนือของประเทศไทย เสียงฟ้าร้องดังกึกก้องแสงฟ้าแลบส่องให้เห็นเงาคนคนหนึ่งยืนอยู่หน้าบ้านไม้หลังเก่า ชายหนุ่มในเสื้อผ้าเปียกโชกผิวคล้ำจากการทำไร่มาทั้งชีวิต เขาชื่อว่า ต้น ต้นเป็นเพียงชาวบ้านธรรมดาลูกชาวนาไม่มีเงินไม่มีเส้นสาย แต่หัวใจของเขากลับไม่ธรรมดาเขามีความฝันบางอย่าง ความฝันที่ไม่มีใครในหมู่บ้านนี้เชื่อว่าจะเป็นไปได้ แม่ถ้าผมจะไปกรุงเทพแม่จะโกรธไหม ต้นถามขณะนั่งก่อไฟให้แม่ในคืนฝนพรำ หญิงชราเงียบไปสักพักก่อนจะพูดว่า ไปเถอะลูก ถ้าหัวใจเรียกร้องอย่าหยุดเดิน รุ่งเช้าต้นหิ้วกระเป๋าผ้าขาดขาดเดินออกจากบ้านพร้อมกับข้าวเหนียวห่อใบตองจากแม่ แววตาเขาแน่วแน่แม้จะไม่รู้ว่าข้างหน้ารออะไรอยู่ รถบัสเก่าๆวิ่งเข้าสู่ตัวเมืองกรุงเทพแสงไฟหลากสีตัดกับเงาความฝันในใจของเขา ต้นไม่ได้มาหางานเขามาตามหาคำตอบ เขามีจดหมายฉบับหนึ่งที่พ่อทิ้งไว้ก่อนเสียชีวิต ในนั้นมีเพียงคำว่า ไปหาที่วัดป่ากลางกรุงเจ้าจะเข้าใจทุกอย่าง วัดป่ากลางกรุง ต้นไม่รู้ว่าหมายถึงวัดไหนเขาจึงเริ่มออกเดินถามผู้คน จากคนขายก๋วยเตี๋ยวริมทางไปจนถึงพระภิกษุที่ปฏิบัติธรรม กลางเสียงแตรรถและควันรถเมล์เขายังคงเดินต่อไป และในวันหนึ่งขณะที่เขานั่งพักริมคลอง ชายชราผู้หนึ่งในชุดขาวเดินผ่านมายื่นน้ำให้เขา เจ้ามองหาสิ่งใดอยู่หรือ ต้นยื่นจดหมายให้ชายชราหยิบไปอ่านช้าๆ ก่อนจะเงยหน้าขึ้น วัดนั้นไม่มีใครเห็นแต่ผู้มีจิตมั่นเท่านั้นที่เข้าถึง ต้นมึนงงแต่ชายชรากลับยิ้มแล้วเดินหายไปในซอยแคบๆ ความอยากรู้และคำถามในใจเริ่มแผดเผา เขารู้สึกว่าบางสิ่งกำลังจะเปลี่ยนแปลง หลายวันต่อมาเขาได้ยินเสียงสวดมนต์ว่าวออกมาจากซอยที่ไม่เคยสังเกต ต้นเดินตามเสียงนั้นไปใจเต้นแรงขึ้นทุกก้าว และแล้วเขาก็พบกับประตูไม้เก่าๆหลังหนึ่งไม่มีป้ายไม่มีผู้คน แต่ภายในกลับมีความเงียบสงบอย่างน่าประหลาด เขาเปิดประตูช้าๆกลิ่นไม้หอมๆและเสียงระฆังแผ่วเบาต้อนรับเขา พระรูปหนึ่งนั่งสมาธิอยู่กลางศาลาเปิดตาช้าๆแล้วเอ่ยว่า ในที่สุดเจ้าก็มาถึงลูกของอดีต หัวใจต้นแทบหยุดเต้น พระรูปนั้นรู้จักเขาได้อย่างไร และเหตุใดถึงเรียกเขาว่าลูกของอดีต เสียงลมหายใจของต้นดังชัดในความเงียบ คำถามมากมายกำลังพุ่งเข้าหาเขาในพริบตาเดียว และก่อนที่เขาจะเอ่ยอะไรออกมาพระรูปนั้นก็ยื่นกล่องไม้ใบหนึ่งให้เขา พ่อเจ้าฝากสิ่งนี้ไว้ให้ในวันที่เจ้าพร้อม ต้นรับกล่องไว้มือสั่นเทาเปิดกล่องช้าๆท่ามกลางความสงบที่แทบหยุดเวลา ภายในกล่องมีภาพถ่ายเก่าๆหนังสือบันทึกเล่มหนึ่ง และจี้ห้อยคอรูปยันพญานาคโบราณ แสงอาทิตย์ยามเย็นลอดเข้ามาทางหน้าต่าง ต้นรู้ทันทีว่าเรื่องราวของพ่อเขาอาจไม่ใช่แค่เรื่องของชาวนา แต่เป็นบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้น เสียงพระรูปนั้นเอ่ยอีกครั้ง พ่อเจ้าคือผู้รักษาคำสัญญาเก่าแก่ของสายเลือด ต้นกลืนน้ำลายแขนขาเย็นเฉียบ ในหัวเขาเต็มไปด้วยคำถามใหม่ คำสัญญาอะไร แล้วทำไมต้องเป็นเขา ต้นพยายามตั้งสติพลิกดูบันทึกเล่มนั้นอย่างช้าๆ ตัวอักษรที่เขียนด้วยหมึกจางๆบอกเล่าเรื่องราวของชายผู้หนึ่ง ผู้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยช่วยปกป้องวัดโบราณจากการถูกลืมเลือน ผู้ที่สืบทอดพลังบางอย่างจากบับชน ผู้ที่ชื่อว่าบุญเกิด ซึ่งคือต้นตระกูลของเขาเอง ต้นอ่านข้อความไปเรื่อยๆ หัวใจเต้นแรงราวกับทุกอักขระคือคำเรียกจากอดีต ในบันทึกนั้นกล่าวถึงผู้พิทักษ์วัดเงา บุคคลที่ได้รับการคัดเลือกในรอบ100 ปี เพื่อดูแลบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นวัด พระรูปนั้นลุกขึ้นช้าๆเดินนำต้นไปยังศาลาหลังวัด ซึ่งดูร้างไม่มีใครเข้าใกล้มานาน ประตูศาลาปิดสนิทแต่เมื่อพระเปิดประตู ต้นกลับสัมผัสได้ถึงไอเย็นบางอย่างที่แทรกผ่านออกมา ที่นี่คือจุดเริ่มต้นและจุดจบของสัญญา พระพูดช้าๆก่อนจะชี้ไปยังพื้นไม้กลางห้อง ต้นเดินเข้าไปช้าๆสายตาจับจ้องที่พื้น บนไม้มีรอยแกะสลักเป็นวงกลมซ้อนกันหลายชั้น ตรงกลางคือรูปพญานาคเหมือนจี้ที่อยู่ในกล่องไม้ เขายื่นจี้ออกไปใจสั่นไหวโดยไม่รู้สาเหตุ ทันใดนั้นพื้นไม้เริ่มสั่นเบาๆวงลายตรงกลางเปล่งแสงสีทองอ่อน เหมือนทุกอย่างกำลังตื่นขึ้นจากการหลับไหล เมื่อเลือดแท้กลับมาประตูจะเปิด พระเอ่ยด้วยเสียงลึกและมั่นคง แสงจากพื้นเริ่มเผยให้เห็นบันไดหินทอดยาวลงไปสู่ใต้ดิน ต้นมองหน้าพระรู้อย่างชัดเจนว่า นี่คือทางที่เขาต้องเดินทางที่พ่อเขาไม่เคยได้เดินจนจบ เสียงลมหายใจในห้องเงียบลง ต้นก้าวเท้าลงไปทีละขั้นใต้ศาลาวัดที่เงียบงัน อากาศเบื้องล่างเย็นและชื้น ผนังเต็มไปด้วยภาพวาดโบราณของพญานาคช้างเผือกและบุคคลในชุดนักรบโบราณ แล้วเขาก็พบกับห้องโถงหินขนาดใหญ่ มีแท่นหินตั้งอยู่ตรงกลางและเหนือแท่นนั้นคือลูกแก้วเรืองแสงแปลกตา ต้นเดินเข้าไปใกล้แต่เสียงหนึ่งดังขึ้นจากความมืดเบื้องหลัง เจ้าไม่ใช่คนแรกที่มาถึงที่นี่แต่เจ้าอาจเป็นคนสุดท้าย ต้นหันขวับไป ในเงามืดมีชายหนุ่มอายุใกล้เคียงกันยืนอยู่สวมชุดนักพรตเก่า หาหะ ในดวงตาเขาเต็มไปด้วยความรู้และความลับบางอย่างที่ยากจะมองข้าม เจ้าเป็นใครต้นถามน้ำเสียงสั่นเล็กน้อย เราคือผู้เฝ้าประตูผู้ที่รอเลือดแท้กลับมาเพื่อสืบทอดหน้าที่ เสียงเขาหนักแน่น แต่ก่อนที่เจ้าจะได้คำตอบเจ้าต้องตัดสินใจให้ได้ก่อนว่าเจ้าพร้อมจะแลกอะไรเพื่อความจริง ต้นนิ่งงันใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เขารู้ว่าทุกสิ่งที่กำลังจะเปิดเผยไม่ใช่แค่เรื่องของครอบครัว แต่มันคือหน้าที่ที่ผูกพันกับประวัติศาสตร์แห่งแผ่นดินนี้ และยังไม่มีใครบอกเขาได้ว่า ความจริงนั้นจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปอย่างไรบ้าง ต้นสูดลมหายใจลึกดวงตาเขาจับจ้องไปยังลูกแก้วเรืองแสงที่อยู่บนแท่นหิน มันเปล่งแสงอ่อนๆแต่ในแสงนั้นเขารู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างที่แปลกประหลาด ชายชุดพรตเดินเข้ามาใกล้พลางเอ่ยด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม หากเจ้าแตะลูกแก้วนี้อดีตจะถูกเปิดเผย แต่หากใจเจ้ายังไม่มั่นคงพลังของมันจะกลืนเจ้าทั้งเป็น ต้นมองหน้าชายคนนั้นชั่ววินาทีหนึ่งเขาเห็นภาพซ้อนของพ่อในแววตาคู่นั้น เหมือนเงาของอดีตกำลังเฝ้าดูเขาอยู่ตรงนี้ เขาเอื้อมมือไปช้าๆปลายนิ้วแตะที่ผิวลูกแก้ว ทันใดนั้นภาพทุกอย่างรอบตัวก็เปลี่ยนไป เขาไม่อยู่ใต้ศาลาแล้ว เขายืนอยู่กลางสนามรบโบราณ รอบตัวเต็มไปด้วยนักรบในชุดไทยโบราณ เสียงดาบปะทะโลกกระบี่และเสียงคำรามของพญานาคที่ดังกึกก้อง ตรงกลางสนามรบมีชายคนหนึ่งสวมเกราะสีทอง ใบหน้าคล้ายเขาอย่างน่าประหลาด เสียงหนึ่งกระซิบอยู่ข้างหู ดูให้ดีนั่นคือพ่อเจ้าในวันที่เขาเลือกระงับสงครามด้วยชีวิต ต้นเบิกตากว้างหัวใจเต้นรัว เขาเห็นพ่อในวัยหนุ่มยืนหยัดต่อหน้าอำนาจมืด พญานาคสีดำทะมึนปรากฏกลางท้องฟ้า แต่พ่อของเขาไม่ได้สู้ด้วยอาวุธ เขาสวดบทมนต์บทหนึ่งเสียงดังก้องสะท้อนทั่วสนาม แสงจากยันในมือเขาเปล่งประกายเจือด้วยหยาดน้ำตา พญานาคสีดำค่อยๆสลายกลายเป็นหมอกที่ลอยหายไปในอากาศ ทุกอย่างสงบลงแต่พ่อของเขาทรุดตัวลงทันที และก่อนที่ร่างจะหายไปในแสงทองเขาได้วางลูกแก้วไว้บนแท่น ภาพทั้งหมดจางหายต้นกลับมาสู่ห้องโถงใต้ดินอีกครั้ง เขาหายใจถี่สะอื้นโดยไม่รู้ตัว น้ำตาไหลอาบแก้มไม่ใช่เพราะความเศร้า แต่เป็นเพราะเขารู้แล้วว่าเลือดในกายเขาไม่ธรรมดา ชายชุดพรตเดินเข้ามาใกล้เอามือแตะบ่าต้น ตอนนี้เจ้าเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าหน้าที่นี้ไม่ได้ถูกเลือกด้วยโชค แต่มันถูกส่งต่อผ่านความกล้าและความเสียสละ ต้นพยักหน้าเขามองลูกแก้วอย่างเข้าใจ แต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไรเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากเบื้องล่างของโถง เสียงกระพือปีก เสียงแผ่วเบาเหมือนงูเลื้อยผ่านผนัง ชายชุดพรตหยุดนิ่งสีหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นตึงเครียด เราต้องไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้มันตื่นขึ้นมาแล้ว อะไร ต้นถามเสียงแหบพร่า สิ่งที่พ่อเจ้าเคยผนึกไว้มันไม่ได้ถูกทำลายมันแค่หลับไปเท่านั้น แล้วพื้นใต้เท้าก็เริ่มสั่นอีกครั้ง เสียงบางอย่างเริ่มดังชัดขึ้นทุกขณะ เหมือนเสียงคำรามจากใต้พิภพ ต้นจับลูกแก้วแน่นใจเขาเต้นแรง เขาไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป แต่เขารู้ว่าเขาไม่มีทางถอยกลับได้อีกแล้ว พื้นใต้เท้าเริ่มแตกร้าวเป็นเส้นเล็กๆเสียงดัง แกรกแกรกดังก้องในความมืด ต้นกับชายชุดพรตวิ่งกลับขึ้นบันไดหินอย่างรวดเร็ว เสียงกระพือปีกที่ดังก้องอยู่ข้างหลังเริ่มเข้าใกล้ขึ้นทุกที เมื่อพวกเขาพ้นจากทางขึ้นใต้ศาลาประตูไม้โบราณก็ปิดตัวเองโดยไม่มีใครแตะ ลมหายใจของทั้งสองสะท้อนอยู่ในความเงียบ แต่เสียงบางอย่างยังคงดังอยู่ข้างใต้ เสียงที่ไม่ควรมีอยู่ในโลกมนุษย์ พระรูปนั้นปรากฏตัวอีกครั้งกลางลานวัด สีหน้าเคร่งขรึมและสายตาจริงจัง มันยังไม่จบลูกแก้วที่เจ้าถือไว้มันไม่ได้แค่เป็นกุญแจเปิดอดีต แต่มันคือดวงจิตแห่งพันธสัญญา เมื่อเจ้าสัมผัสมัน เจ้าก็กลายเป็นผู้แบกรับโชคชะตานั้นโดยสมบูรณ์ ต้นยืนอึ้งมองลูกแก้วในมือ ภายในลูกแก้วมีบางอย่างเคลื่อนไหว เหมือนควันหรือวิญญาณ ชายชุดพรตยื่นสมุดบันทึกเล่มบางให้ต้น เป็นบันทึกต่อจากเล่มแรกที่เขาเจอ นี่คือคำทำนายที่พ่อเจ้าซ่อนไว้ วันที่ผู้สืบทอดเลือดแท้สัมผัสพลัง คือวันที่มันจะเริ่มตื่นและตามหาเจ้ากลับคืน ต้นพลิกอ่านเร็ว หาหะ ในหน้าสุดท้ายมีเพียงคำเขียนด้วยหมึกแดงจางๆ หากมันตื่นเต็มที่คำสัญญาจะกลายเป็นคำสาป สายลมเย็นเฉียบพัดผ่านวัด ใบไม้ปลิววนเป็นวงรอบศาลา เมฆมืดเริ่มก่อตัวเหนือท้องฟ้า พระรูปนั้นเดินเข้ามาใกล้ กระซิบ เจ้าต้องออกเดินทางต่อ เพื่อปิดผนึกที่2และ3ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ต้นถามด้วยเสียงเบา ผนึกอยู่ที่ไหน พระเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบว่า อันหนึ่งอยู่ในป่าลึกทางภาคตะวันตก และอีกอันอยู่ในใจกลางเมืองที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยชื่อ แล้วข้าจะรู้ได้อย่างไรว่าจะไปทางไหนก่อน เจ้าจะไม่ไปคนเดียว เสียงหนึ่งดังขึ้นจากประตูวัด หญิงสาวในชุดนักศึกษามหาวิทยาลัยเดินเข้ามาพร้อมกับแผนที่เก่าๆในมือ ดวงตาเธอฉายแววกล้าหาญและคุ้นเคย ต้นหันไปมองรู้สึกเหมือนเคยเห็นเธอที่ไหนมาก่อน แต่เขาจำไม่ได้ว่าเมื่อไหร่หรือที่ไหน หญิงสาวยิ้มบาง หาหะ ขอโทษที่มาช้าแต่เราต้องรีบแล้ว เพราะเงามันเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง จากทิศตะวันออกของวัด เสียงกระจกแตกดังมาจากกุฏิเก่า และเงาสีดำรูปร่างคล้ายงูยักษ์ย้ายค่อยๆเลื้อยขึ้นมาจากพื้นดินที่เคยสงบเงียบ ต้นเบิกตากว้างร่างของเขาแข็งค้างไปชั่วขณะ เงาดำขนาดมหึมานั้นแทรกตัวขึ้นมาจากพื้นดินราวกับไม่มีแรงโน้มถ่วง ลำตัวของมันยาวเป็น10 เมตรมีลวดลายคล้ายเกล็ดพญานาคแต่สีดำมืดจนมองไม่เห็นดวงตา หญิงสาวรีบดึงแขนต้น วิ่ง ทั้งสองวิ่งฝ่าลานวัดเสียงเงาดำคำรามไล่หลัง เงานั้นไม่ได้เคลื่อนไหวด้วยความเร็วแต่กลับรู้สึกเหมือนมันสามารถโผล่ขึ้นจากทุกมุมที่มีความมืด พระรูปนั้นยืนนิ่งกลางลานวัดยกมือขึ้นสวดมนต์ เสียงบทสวดดังแทรกผ่านเสียงคำรามทำให้เงาดำชะงักไปครู่หนึ่ง พระหันมาทางต้นรีบไปข้าไม่อาจคุมมันได้นาน ต้นหันกลับมามองพระรูปนั้นเป็นครั้งสุดท้าย ภาพพระผู้เสียสละยืนหยัดกลางความมืดตราตรึงในใจเขา พวกเขาวิ่งไปยังประตูหลังวัด หญิงสาวหยิบแผนที่เก่าๆจากกระเป๋า เราต้องไปที่น้ำตกผาสะท้อนก่อนผนึกแรกอยู่ในศาลเจ้าที่ซ่อนอยู่หลังม่านน้ำต้นพยักหน้าแม้ใจยังสั่น เธอชื่ออะไร หญิงสาวเหลือบตามองเขา พิมพ์ ต้นพึมพำชื่อนั้นเบาๆรู้สึกว่าเคยได้ยินจากไหนมาก่อน แต่ยังไม่มีเวลาทบทวน เมื่อพวกเขาออกจากวัดเสียงคำรามก็ดังไล่หลังมาติด หาหะ ต้นกับพิมพ์กระโดดขึ้นรถกระบะเก่าๆที่จอดอยู่ริมถนน ชายชราคนขับหันมายิ้มบาง หาหะ ขึ้นมาเถอะโชคชะตาของเจ้าเรายังพอรู้ทันอยู่บ้าง รถกระบะพุ่งออกจากวัดฝุ่นฟุ้งตลบไปทั่ว เบื้องหลังเสียงโซ่เก่าๆดังฉึกฉึกตามมาติด หาหะ ต้นหันกลับไปเห็นเงาดำเริ่มแตกตัวเป็นเส้น หาหะ แผ่เข้ามาทั่วถนนเหมือนเงาของค่ำคืนที่กลืนกินทุกสิ่ง พิมพ์หยิบยันจากกระเป๋าคลี่ออกอย่างรวดเร็ว เป็นยันรูปพญานาคสีทองมีอักขระสลักไว้ด้วยหมึกแดงเข้ม ใช้สิ่งนี้วางไว้บนหน้าต่างรถมันจะชะลอเงาไว้ได้ระยะหนึ่ง ต้นทำตามโดยไม่ถาม ทันใดนั้นแสงจากยันก็เปล่งประกายออกมา เงาดำที่เคยไล่ทันหยุดลงเหมือนกลัวอะไรบางอย่าง มันกลัวแสงของคำสัญญาพิมพ์พูดเบา หาหะ ต้นยังหอบหายใจมองเธออย่างไม่เข้าใจ พิมพ์เธอรู้เรื่องพ่อฉันด้วยใช่ไหม หญิงสาวเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบด้วยเสียงเบา ฉันไม่ใช่แค่คนรู้จักพ่อของเธอแต่ฉันคือผู้ถูกสั่งให้เฝ้าดูเธอมาตั้งแต่เด็ก รถวิ่งผ่านเขตเมืองออกสู่ชนบท ต้นมองภาพนาข้าวภูเขาและแม่น้ำที่ผ่านสายตา แต่ในหัวเต็มไปด้วยคำถาม แล้วพ่อฉันเป็นใครกันแน่ พิมพ์หันไปมองเขาดวงตาเธอเต็มไปด้วยความลับ พ่อของเธอคือหนึ่งในห้าผู้พิทักษ์แห่งคำสัญญา และเธอคือคนสุดท้ายของสายเลือดนั้น รถแล่นลับเข้าสู่เส้นทางเล็กๆที่ล้อมด้วยป่าทึบ เสียงลมหายใจของผืนป่าเริ่มเปลี่ยนไป และที่ปลายทางเบื้องหน้าม่านน้ำตกที่สะท้อนแสงพระอาทิตย์ กำลังรอคอยให้ความลับแรกถูกเปิดเผย เมื่อรถกระบะหยุดหน้าทางเดินแคบๆที่ปกคลุมด้วยเถาวัลย์และต้นไม้สูงใหญ่ เสียงน้ำตกกระทบโขดหินดังก้องสะท้อนอยู่ลึกเข้าไปในหุบเขา ต้นกับพิมพ์ลงจากรถโดยไม่พูดอะไรทั้งสองรู้ดีว่า ทุกก้าวที่เดินเข้าไปคือการก้าวสู่บางสิ่งที่ไม่มีวันหวนกลับ ทางเดินลื่นและเปียกเสียงใบไม้บดขยี้ใต้ฝ่าเท้า แต่ไม่มีเสียงนกไม่มีเสียงลมมีเพียงความเงียบที่แปลกประหลาด เมื่อถึงริมผาน้ำตกพิมพ์ยื่นยันอีกแผ่นให้ต้น เธอจะต้องเป็นคนวางยันนี้ลงบนแท่นศิลากลางม่านน้ำ แต่ต้องระวังเพราะที่นี่มีผู้เฝ้าผนึกไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับอนุญาตให้เข้า ต้นกลืนน้ำลายเดินเข้าใกล้น้ำตก ละอองน้ำเย็นเฉียบกระทบผิวหน้าแต่เขายังฝืนฝ่าเข้าไป เมื่อเดินถึงกลางม่านน้ำ เขาพบแท่นหินโบราณที่สลักลายพญานาคพันรอบสถูปเล็ก หาหะ ทันใดนั้นเสียงแผ่วลึกดังขึ้น ผู้ใดกล้าฝ่าด่านเข้ามาในแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งพันธะ น้ำในม่านน้ำตกเริ่มเปลี่ยนสีจากใสเป็นสีนิลดำ ร่างบางอย่างเริ่มก่อรูปร่างจากละอองน้ำ เงาโปร่งใสกลายเป็นหญิงชราในชุดผ้าไหมไทยสีเขียวเข้ม ผิวเธอเหมือนหยดน้ำดวงตาเป็นประกายเงิน ท่านคือผู้เฝ้าผนึกต้นถามน้ำเสียงสั่นนิด หาหะ หญิงเงาน้ำนั้นพยักหน้า ข้ามีหน้าที่ปกป้องความลับของคำสัญญาแรก เจ้าคือเลือดแท้หรือเพียงผู้หลงทางในโชคชะตา ต้นไม่ตอบแต่ยื่นยันขึ้นสูงมือแน่นด้วยความมั่นใจ ทันใดนั้นยันเปล่งแสงสีทองออกจากขอบกระดาษ หญิงเงาน้ำยิ้มบาง หาหะ เลือดแท้แต่หัวใจยังเต็มไปด้วยคำถาม จงรู้ไว้ว่าผนึกนี้จะเปิดได้ก็ต่อเมื่อเจ้าตอบคำถามหนึ่งเดียวได้ถูกต้อง ต้นนิ่งหายใจลึก หญิงเงาน้ำพูดต่อ อะไรคือสิ่งที่อยู่เหนือสายเลือดเหนือคำสัญญาและเหนือความกลัว ต้นหลับตาชั่ววินาทีนั้น ภาพแม่ที่อยู่บ้านเกิดภาพพ่อในสนามรบภาพพระที่ยืนเผชิญเงาดำ ทุกสิ่งรวมกันในหัวใจเขา เขาลืมตา ศรัทธา เขาตอบ หญิงเงาน้ำพยักหน้าน้ำเสียงอ่อนลง เจ้าคือผู้พร้อมแล้ว ม่านน้ำแตกตัวออกแท่นหินเปล่งแสงขึ้น ต้นวางยันลงกลางแท่นแสงสีทองทะลุขึ้นฟ้าเป็นลำแสง พื้นดินเริ่มสั่นแต่อย่างแผ่วเบา เสียงคำสาปเก่าแก่เหมือนถูกปลดปล่อยจากพันธนาการ หญิงเงาน้ำค่อยๆจางหายไปกับละอองฝน ทิมเดินเข้ามาใกล้มองแท่นหินที่เงียบลง ผนึกแรกถูกเปิดแล้ว ต้นหันไปหาเธอก่อนจะเอ่ย แล้วผนึกต่อไปละที่ในเมืองที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยชื่อมันคือที่ไหน ทิมนิ่งไปสักพักสายตาเธอหันไปทางตะวันตกเฉียงใต้ วัดร้างกลางมหานครที่ผู้คนเรียกว่า เมืองเงา ไม่มีในแผนที่ไม่มีในตำนาน แต่ทุกคนรู้ว่าใครที่เข้าไปแล้วไม่มีวันกลับออกมาเหมือนเดิม เสียงคำรามแผ่วเบาดังมาจากใต้พื้นดินอีกครั้ง ต้นกำยันในมือแน่น รู้ว่าผนึกที่สองจะไม่ยอมเปิดด้วยเพียงคำตอบเดียวอีกต่อไป ท้องฟ้าเริ่มปกคลุมด้วยเมฆดำหนาทึบทั้งที่ยังไม่เย็น ลมเย็นเยือกพัดผ่านผิวกายราวกับเตือนว่า การเดินทางที่เหลือจะไม่ง่ายเหมือนที่ผ่านมา ต้นกับพิมพ์ออกเดินทางทันที พวกเขาใช้เส้นทางลัดผ่านหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบราวกับไม่มีชีวิต บางหมู่บ้านมีเพียงรอยเท้าเก่าๆและรูปปั้นพญานาคตั้งอยู่ตรงทางเข้า ทุกคนเหมือนรู้ว่าบางสิ่งกำลังจะตื่น เมื่อถึงปากทางเข้ากรุงเทพทั้งเมืองดูเหมือนเงียบเกินจริง ไฟจราจรติดๆดับๆร้านค้าบางแห่งปิดอย่างไม่ทราบสาเหตุ แต่ที่น่าขนลุกที่สุดคือเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ดังมาจากทิศทางต่าง หาหะ พิมพ์หยิบแผนที่เก่าในมือ มีเส้นสีแดงลากผ่านถนนบางสายพุ่งตรงไปยังจุดศูนย์กลางของเมือง จุดนั้นมีอักษรไทยโบราณเขียนไว้ว่า ที่ซึ่งแสงไม่เคยส่องถึงที่ซึ่งอดีตยังมีลมหายใจ ต้นพึมพำเบา หาหะ เมืองเงามันซ่อนอยู่ใจกลางกรุงเทพจริงๆรถหยุดลงหน้าซอยแคบๆที่ไม่มีชื่อ อาคารร้างสองฝั่งทางเต็มไปด้วยคราบเถาวัลย์และฝุ่นหนา ต้นกับพิมพ์ลงเดินเท้ามือของทั้งคู่ถือยันคนละแผ่น ราวกับลางสังหรณ์บอกว่าพวกเขาอาจต้องใช้มากกว่าคำตอบคราวนี้ เมื่อถึงสุดซอยพวกเขาพบประตูเหล็กบานใหญ่ปิดสนิท ไม่มีที่เปิดไม่มีรูกุญแจ แต่ตรงกลางประตูมีสัญลักษณ์เดียวกับที่จี้พญานาคของต้น เขายกจี้ขึ้นจี้เปล่งแสงออกมาแล้วแทรกเข้าไปในรอยสลักบนประตู เสียงคล้ายลมหายใจของสิ่งมีชีวิตโบราณดังออกมาจากใต้พื้น ประตูเปิดออกอย่างช้า หาหะ เบื้องหน้าคือซากวัดร้างที่ดูเหมือนไม่เคยถูกรู้จัก แม้แต่ในแผนที่ของเมืองเอง วัดนี้ไม่เหมือนวัดอื่นที่เคยเห็น ทุกอย่างถูกปกคลุมด้วยเงามืด ศาลากลางพังทลายครึ่งหนึ่ง แต่มีกลิ่นหอมของดอกไม้ไทยบางชนิดลอยฟุ้งไปทั่ว ทันใดนั้นเสียงหัวเราะแหลมสูงดังมาจากมุมหนึ่งของวัด เสียงที่ไม่ควรมีอยู่ในสถานที่แบบนี้ ทิมหันมาหาต้น อย่าตอบเสียงนั้นไม่ว่าใครจะพูดอะไรกับเธอ อย่าตอบกลับเด็ดขาด ต้นพยักหน้าก้าวเดินเข้าไปในวัดเงา กลางลานวัดมีบ่อน้ำเก่าแก่ น้ำในบ่อไม่ใสไม่ดำแต่เป็นสีเทาเหมือนเงาจางๆของอดีต เขารู้ทันทีว่าผนึกที่สองอยู่ที่นี่ แต่ทันใดนั้นเงาร่างหนึ่งปรากฏข้างบ่อน้ำ หญิงสาวในชุดไทยสีเงินผมยาวสลวยดวงตากลวงเปล่า เธอเอ่ยเสียงเบาราวกับสายลม ลูกเอ๋ยจำแม่ไม่ได้หรือ ต้นสะดุ้งเฮือกหัวใจเต้นแรง ใบหน้านั้นเหมือนแม่ของเขาไม่มีผิด เสียงเธออ่อนหวาน เจ้าทิ้งแม่ไว้กลับมาหาแม่นะลูกแม่เหงาเหลือเกิน มือเธอเอื้อมมาหาเขาอย่างช้า หาหะ ทิมตะโกน อย่ามองมันไม่ใช่แม่ของเธอ แต่ต้นลังเลภาพนั้นจริงเกินไป กลิ่นข้าวเหนียวห่อใบตองกลิ่นเดียวกับที่แม่เขาเคยทำ ต้นก้าวเข้าไปใกล้เพียงแค่อีกก้าวเดียวเท่านั้น เงานั้นก็เปลี่ยนร่างทันที ร่างหญิงสาวกลายเป็นเงาดำไร้หน้าปากกว้างยาวถึงหูดวงตาแดงฉาน มันพุ่งเข้าหาต้นด้วยเสียงคำรามต่ำ ทิมตะโกนสุดเสียง วางยันตอนนี้ ต้นเหวี่ยงยันในมือฟาดลงกับพื้นหน้าแท่นผนึกข้างบ่อน้ำ แสงสว่างระเบิดออกกลางเงามืด เสียงกรีดร้องดังสะท้อนทั่ววัดร้าง แสงจากยันกลืนเงาดำนั้นจนมลายไป และแท่นผนึกข้างบ่อก็เปล่งแสงขึ้นอีกครั้ง แต่ทันใดนั้น พื้นดินก็สั่นสะเทือนแรงจนแผ่นดินแตกเป็นเส้นยาว เสียงลมหายใจใหม่ดังขึ้น แต่มันไม่ใช่เสียงของเงาใดที่พวกเขาเคยเจอ พิมพ์เงยหน้าขึ้นช้า หาหะ ดวงตาเธอเบิกกว้าง ต้นผนึกที่สามมันไม่ได้อยู่ในที่ใดเลย ต้นหันมามอง หมายความว่าอะไร ทิมพูดช้าๆราวกับไม่อยากยอมรับความจริง ผนึกที่สามมันอยู่ในตัวเธอเอง ต้นนิ่งงันโลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนในวินาทีนั้น เสียงรอบตัวหายไปเหลือเพียงเสียงหัวใจของเขาที่เต้นรัว ในตัวฉันเขาถามเบาๆเหมือนจะถามตัวเองมากกว่าพิมพ์ หญิงสาวพยักหน้าน้ำเสียงเต็มไปด้วยความรู้สึก เพราะเลือดแท้ของผู้พิทักษ์คือผนึกสุดท้าย เป็นผนึกที่ไม่สามารถเปิดได้ด้วยยันหรือคาถา มันจะเปิดได้เมื่อผู้ถือคำสัญญาเลือกที่จะเสียสละทุกอย่างเพื่อปกป้องสิ่งที่เขารัก ต้นเงยหน้าขึ้นสายตามองไปรอบๆวัดที่ยังคงเต็มไปด้วยเงาแห่งอดีต เขาคิดถึงแม่ที่รออยู่บ้าน คิดถึงพ่อที่เสียชีวิตเพื่อสันติ คิดถึงพระที่ยอมยืนหยัดเพื่อยับยั้งความมืด และคิดถึงผู้คนอีกมากมายที่ไม่รู้เลยว่า โชคชะตาทั้งหมดกำลังผูกอยู่กับเลือดในตัวเขาเอง ทิมเดินเข้ามาใกล้วางมือบนไหล่เขา ถ้าเธอยอมเปิดผนึกสุดท้ายเงาดำทั้งหมดจะถูกทำลาย แต่เธออาจไม่เหลืออะไรเลย ต้นไม่พูดอะไร เขาหลับตา สูดลมหายใจลึกแล้วหยิบลูกแก้วขึ้นจากกระเป๋าเสื้อ นี่คือคำสัญญาที่พ่อฉันปกป้อง เขาพูดเสียงนิ่งและตอนนี้ฉันจะไม่ปล่อยให้มันสูญเปล่า เขาค่อยๆยกลูกแก้วขึ้นเหนือศีรษะ และท่องบทสวดที่เคยได้ยินพ่อพูดซ้ำในฝัน คำสวดเก่าแก่ที่ไม่ใช่แค่ภาษาแต่มันคือพลังแห่งเจตนา แสงจากลูกแก้วเปล่งประกายจนทุกเงามืดสลาย เสียงคำรามของสิ่งชั่วร้ายแหลกหายไปในความเงียบ ฟ้าร้องเปรี้ยงลงมากลางลานวัดก่อนทุกอย่างจะจางหาย ความมืดสงบลง เงาในบ่อน้ำเงาในใจหายไปหมดสิ้น เมื่อแสงสุดท้ายจางลง ทิมลืมตา ต้นยืนอยู่กลางลานวัด เงียบสงบ แต่ใบหน้าของเขากลับไม่เหมือนเดิม เขาแก่ขึ้นเล็กน้อยแววตาเปลี่ยนไป และบางสิ่งในตัวเขาได้ถูกทิ้งไว้กับแสงนั้นแล้ว พิมเดินเข้ามา เธอโอเคไหม ต้นยิ้มบาง หาหะ ฉันยังอยู่แต่ไม่เหมือนเดิม ฉันเห็นทุกอย่างแล้วอดีตปัจจุบันและอนาคต และฉันรู้ว่าพ่อภูมิใจในฉัน เขาหันกลับไปมองวัดที่ตอนนี้เงาสว่างไสว เสียงนกร้องดังขึ้นจากต้นโพ เสียงระฆังดังแผ่วเบาเหมือนโลกกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ต้นก้มลงเก็บจี้พญานาคที่ตอนนี้ไม่มีพลังอีกต่อไป แต่ในใจเขาเต็มไปด้วยแสงของคำมั่นสัญญา และเมื่อเขาก้าวเดินออกจากวัดเงา บนเส้นทางใหม่ที่ไม่มีผู้พิทักษ์ไม่มีเงาไม่มีความกลัวอีกต่อไป เขาก็รู้ว่า แม้เขาจะเป็นเพียงชายธรรมดาคนหนึ่ง แต่การเดินทางของเขาไม่ธรรมดาอีกแล้ว